เอาที่เธอคิดว่าสวยอะ
แบบยังไงอะคะวิวอย่างนี้หรือว่า
ไม่จำเป็น เอาสิ่งที่เธอเห็นว่าสวย คือดูแล้วรู้สึกว่ามันมีคุณค่าอะไรบางอย่าง เช่นแบบ ไอ้ที่เธอเห็นว่าสวย เธอต้องอธิบายสิ่งที่เธอเห็นออกมาได้
อ๋อแต่ว่าไม่กำหนดคืออะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ผมรอดูงานคุณนะ
โหอาจารย์อย่าคาดหวังเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อพิมพ์ค่ะลมิตาสุขสวัสดิ์ชั้นปีที่3ค่ะเรียนฟิล์ม ก็ตอนนี้นะคะกำลังจะสมัครลงเลือกตั้งเป็นประธานสาขาค่ะ อนาคตเหรอคะ ก็ อยากเป็นผู้กำกับค่ะ ก็แนวหนังที่ชอบเหรอคะ ก็คงเป็นปรัชญาดูเรียวสมจริงเหมือนของพี่เจ้ยอะค่ะ คือเทคนิคไม่ต้องเยอะดูเหมือนว่าเราถ่ายชีวิตคนจริงๆ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ฮัลโหลมึงพรุ่งนี้ว่างปะ มีเรื่องอยากให้ช่วยว่ะ เออเออนิดเดียว ไม่ค่อยชอบหนังที่มันแบบแต่งเติมเยอะๆเทคนิคเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับเรามันต้องดูสมจริงไม่เฟก เออเออเออใช้ได้เลย
เฮ้ยมึงมันจะดีเหรอวะ
ดีดี
มึงไม่ถ่ายของจริงไปเลยอ่ะมันจะไม่ดูเรียวกว่าเหรอ
กูลองแล้วองค์ประกอบภาพแม่งไม่ได้อะมึงเข้าใจปะ control ไม่ได้อะแล้วอีกอย่างอาจารย์แม่งก็คาดหวังในงานกูอะ
มันจะไม่ดูจัดฉากไปหน่อยเหรอ
ปุ้ม กูเรียนฟิล์มนะ กูรู้ว่ามุมไหนถ่ายแล้วดูจริง เออเอางี้ ถ้างานเนี้ยกูได้เต็มอ่ะ กูเลี้ยงชาบูมึงสองคนเลยเคปะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออารยาเมยานีค่ะ เรียนฟิล์มอยู่ชั้นปีที่3 เป็นหนึ่งในผู้สมัครประธานสาขาค่ะ จริงๆก็ชอบดูหนังตั้งแต่เด็กนะคะโตขึ้นมาก็เลยอยากมีหนังเป็นของตัวเองสักเรื่องค่ะ เพชรชอบหนังแนวอินดี้ค่ะ art ที่ใช้ศิลปะเกี่ยวข้องอะค่ะ ที่ต้องใช้ความคิดเยอะๆอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยเอาแบบเนี้ย
มุมกล้องอย่างนี้เลยใช่ปะ
ใช่ คือเราอยากได้ slow แบบเนี้ย art นิ่งๆอะไรเงี้ย
เฮ้ย แล้วมันจะเหมือนของเขาเปล่า
ไม่เหมือนหรอก ใครๆก็ทำปะวะ แล้วเนี่ยหนังอินดี้ ไม่มีใครรู้หรอก ใครจะรู้จักวะ
ต่อไปเป็นผลงานของลมิตาสุขสวัสดิ์ ชื่อผลงาน Beautiful Life
สำหรับเราสิ่งที่อยู่ในคลิปมันงดงามมากๆ แล้วเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้เจอแบบนี้บ่อยๆในสังคมอีก ก็อยากให้เพื่อนๆลองดูคลิปกันนะคะ
ชอบงานใครมากกว่ากันครับระหว่างพิมกับเพชร
ก็ชอบทั้งคู่นะแต่ชอบงานพิมพ์มากกว่างานเพชรดูนิ่งๆไปอะเหมือนมีแต่ปรัชญาแต่จับต้องไม่ได้
ชอบงานของเพชรครับมัน art ดีครับส่วนของพิมพ์จะโลกสวยไปหน่อยแล้วก็ได้ข่าวว่าชอบก๊อปงานของคนอื่นเขาด้วยครับ
ใครนะครับ
พิมพ์ไงครับที่ชอบก๊อปงานคนอื่นครับ
ไม่ชอบทั้งคู่อะครับ งานเพชรก็งั้นๆอะแต่ไม่ชอบพิมพ์ เลือกเพชรแล้วกัน
งานดีนี่
ขอบคุณมาก
แต่จะดีกว่านี้ถ้ามันเป็นของจริง แกถ่ายสวยนะ แต่ของปลอมยังไงมันก็ดูออกว่ะ
แล้วแกมีปัญหาอะไร
ก็แค่ผิดหวังว่ะ
ถ้าคิดว่าทำได้ดีกว่านี้ก็ทำสิ อย่าดีแต่พูด
เอางี้ปะล่ะ อาจารย์ชัดมีงานประกวดใหม่ ถ้าใครแพ้ก็ถอนตัวออกไปเลย
เดี๋ยวได้ถอนแน่
ถ้าได้เป็นประธานสาขาแล้วสิ่งแรกที่อยากจะทำคืออะไรครับ
ก็คงจัดงานดูหนังอะค่ะ ให้พื้นที่นักศึกษาทุกชั้นปีได้มีโอกาสแสดงผลงานของตัวเองค่ะ
ก็คงจัดตั้งชุมนุมแลกเปลี่ยนเทคนิคการทำหนังขึ้นมาค่ะ แบบที่ใครสนใจงานด้านต่างๆ นอกจากที่เรียนมาก็มาแลกเปลี่ยนกันค่ะ คือมันจะเป็นชุมนุมเรียนฟรีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชัดพิมุกอิทธิพล หัวหน้าภาควิชาฟิล์มครับ ผมชอบหนังเกี่ยวกับการรักชาติครับ ผมว่าคนสมัยเนี้ยมันละเลยเรื่องนี้กันไปเยอะนะ ไม่รู้สิไอ้พวกเด็กสมัยเนี้ย มันไม่ค่อยรู้จักประวัติศาสตร์ไทยเท่าไหร่ ผมอยากให้พวกคุณลองทำงานชิ้นนี้ดู มันเป็นงานประกวดเล็กๆเกี่ยวกับภาพถ่ายที่สาขาเขาจัดขึ้นน่ะ ในฐานะที่อนาคตพวกคุณจบไปจะเป็นสื่อที่มีคุณภาพ ผมก็อยากให้พวกคุณลองเล่าเรื่องจากภาพนิ่งมา อ๋อ แล้วการประกวดครั้งเนี้ยมีผลต่อการเลือกประธานสาขาด้วยนะ เพราะพวกคุณจะได้โชว์ฝีมือให้เต็มที่ก่อนโค้งสุดท้าย
แล้วหัวข้อการประกวดนี่อะไรอะคะ
Citizen Space
โหหัวข้อกว้างมากเลยค่ะ
ลองใช้ความรู้ที่เรียนมาลองมาใช้ดูนะ ผมหวังว่าจะได้เห็นผลงานดีๆจากพวกคุณ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์คิดว่าใครเหมาะสมกับตำแหน่งประธานสาขาครับ แล้วถ้าทั้งสองคนได้คะแนนเท่ากันจะทำยังไงครับ
เป็นไปไม่ได้หรอกครับ แต่ไม่ใช่สองนะ สามต่างหาก
คิดว่าใครจะชนะครับ
น่าจะพิมพ์นะ นี่ก็อยากให้สาขามีที่จัดฉายหนังเหมือนกันนะ
คงเพชรอะ บุคลิกเขาแมสดี เขาไม่ได้ขี้ก๊อป
ไม่รู้ดิ อยู่ที่ใครจะเปย์มากกว่ากันมั้ง
จริงๆเพชรก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ งานคล้ายผู้กำกับที่เราชอบด้วย แต่ไม่ชอบพิมพ์อะเลยว่าจะเลือกเพชร
ได้ข่าวว่ามีคนลงสมัครอีกคนนะ
ใครอีกคนหนึ่งอะไม่เห็นรู้เลย
มีคนด้วยเหรอ ไม่รู้ดิไม่ได้สนใจอะ